สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ามาพอกันทางช่องอัน วิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้อง เสาร์วันเสาร์พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบืออันทางอัน บ้านโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องอ่าพามาสอบถามราคางัวราคาควายมื้อนี้งัวหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ งัวหลายซ่ายางสอบถามเบิ่งเพิ่นว่าราคางัวถูกๆเพิ่นว่ามื้อนี้พี่น้อง มันแม่นบ่ซ่ายางสอบถามพ่อค้าเบิ่งเพิ่นว่าราคามื้อนี้พอฟังพอซื้อเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่าสำหรับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ใด อ่าอยากได้งัวไปเลี้ยงก็เขามาเลือกหาซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อทุกเสาร์วันนั้นวันเสาร์อยู่ตลาดโคกเจริญแล้วก็วันอังคารพี่น้อง เพิ่นเปิดสองมื้อ มาเลาะซื้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าราคาช่วงนี้งัวมันบ่ค่อยแพงบ่บ่แพงปานใด หรือว่าสำหรับผู้ใดมีงัวมีควายก็เอามาขายเองเด้อพี่น้องเด้อมันจั่งได้ราคา ถ้าเฮาอั่นให้พ่อค้าไปซื้อค่าเรือนน่ะมันได้ราคาถูกเด้เขาเจ้าก็มาเอากำไรเนาะ เขาก็ซื้อถูกๆเขาก็มาขายแพงๆในตลาด แต่ว่าเราอยากได้ ราคาดีให้มา แก่มาขายเองพี่น้องมาโลดมันบ่ได้ยากดอกขายงัวขายควายในตลาดขายง่ายแท้ เพราะแต่ว่ามันอ้วนมันงามขายง่ายพี่น้อง ผู้ใดอยาก ได้ไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอา อันมีงัวหลายเลยแก่มาขายเองอย่าหาให้พ่อค้าไปหักคออยู่อั่น ค่าเรือนหลายพี่น้อง มาพี่น้องมา มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ